สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการแนะนำมือถือลดราคาและวิธีซื้อกันนะครับ ก็ผมได้จัดอันดับไว้แล้ว 10 อันดับนะครับในหน้าเพจตรงนี้ หรือใครจะดูในชุมชน YouTube ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็รุ่นที่ผมจัดอันดับเนี่ยเป็นรุ่นที่ผมอาจจะเคยใช้มาแล้ว หรือว่ายังมีอยู่ในตอนนี้นะ แล้วก็บางรุ่นเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันนะว่าวันที่ 11 เดือน 11 นี้มีโปรโมชั่นลดราคากันนะครับ คือลดแบบหนักมากๆเลยนะครับ งบประมาณเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 5,000 ต้นๆนะครับ ไปจนเกือบ 30,000 นะครับ ประมาณนี้นะ ผมจัดไว้ให้ 10 อันดับนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แบบนี้ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเลย ใครสนใจรุ่นไหนสามารถไปกดกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมบอกวิธีการกดกันก่อนนะขั้นแรกนะครับ ผมจะบอกเป็นวิธีการเก็บโค้ดนะสำหรับแอป Shopee ก่อนเลยนะครับ ง่ายๆนะ กดเข้ามาอันแรกเลยปึ้ง กดเข้ามาเรียบร้อยนะ อันนี้คือผมเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เก็บเนี่ยมันจะขึ้นเป็นปุ่มเก็บโค้ดนะครับ อันนี้คือถ้าเก็บแล้วมันจะขึ้นเป็นปุ่มใช้โค้ดนะครับ เนี่ยเก็บให้หมดเลยนะ เวลาใช้เนี่ยจะได้ไม่งงนะครับเนี่ยเก็บให้หมดส่งฟรีอะไรเก็บให้หมดเลยนะครับ Shopee เนี่ยมีโค้ดให้เก็บต่อนะครับลดไปจนถึงวันที่ 14 เลยนะ ก็กดเก็บได้นะครับ อันนี้คือโค้ดวันต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแอป Lazada นะครับ ก็เก็บโค้ดยังไงกดเข้าตรงนี้ปุ๊บมันเด้งขึ้นมานี่กดเข้าใจ แล้วก็กดตรงนี้ครับคูปองส่วนลดอื่นๆ พอเราเข้ามาหน้านี้ของ Lazada แล้วนะครับ ก็จะเจอโค้ดแบบนี้เยอะแยะมากมายเลย ถ้าใครไม่เจอแปลว่าอาจจะซื้อของบ่อยเกินไปใช้โค้ดลดเยอะเกินไปนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นนะ ผมเคยเป็นอยู่นะครับ หรือว่าใครที่ไม่ได้ค่อยใช้แอป Lazada เนี่ยโค้ดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ ก็อันนี้เนี่ยของผมขึ้นปกติเลยนะครับ ก็สามารถกดเก็บได้หมดเลยนะครับ บางอันเนี่ยที่มันลดเยอะๆเนี่ยมันจะเติมตามเวลานะครับ เวลาที่เติมมีตามนี้เลย ตั้งแต่เที่ยงคืน 10 โมง 2 ทุ่มนะครับ จะเติม 3 รอบนะครับ จัดยาวไปจนถึงวันที่ 13 หลังจากนั้นนะครับ เราเข้ามาดูที่หน้าตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะกดที่ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับ เป็นข้อความเดียวกันเลยนะ รุ่นแรกนะครับ คือ iQOO Neo 9s Pro Plus นะครับ ชิปแรง Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ ตัวนี้เลยนะ เป็นไง สวยๆเลยนะครับทุกคน แบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไว 120 วัตต์ ได้กล้อง Ultra Wide 50 ล้านมาให้นะครับ อันนี้ดีมากๆนะ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ เป็นแบบ Ultrasonic กดปุ๊บติดปั๊บ นี่ ปึ๊บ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  นี่ อะไรประมาณนี้นะครับ สแกนนิ้วดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมลงคลิป test เกมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบนี้เหลืออยู่ที่ 13,113 บาทนะครับที่ Shopee อันนี้ครับผมวงเล็บไว้ว่า Shopee นะ ก็กดไปที่ Shopee นะครับปึ๊บ กดมาเนี่ยจะเจอร้านนี้นะครับ ร้านนี้เนี่ยผมเคยซื้อตัว Redmi Turbo 3 ตัวนี้มานะครับ เราก็กดซื้อครับปึ๊บ เลือกรุ่นครับ Neo 9s Pro Plus ไว้ ความจุครับ นี่ มันจะขึ้นเป็นราคานี้อยู่นะ กดเข้าไปครับ Pre-order เลื่อนลงมาครับ ปิดที่อยู่ไว้หน่อย นี่ แล้วก็มาเลือกโค้ดตรงนี้ครับปึ๊บ เลือกเป็น 7% 2,000 บาทปึ๊บ นี่ ทำไมมันลดเท่านี้ ลดเหลืออยู่ ถูกรุ่นไหมเนี่ย Neo 9S Pro Plus นะครับ ถูกกว่านี้ที่ผมเขียนไว้นะครับ 12,741 บาทนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถกดสั่งได้นะครับ ราคาโอเคเลยนะทุกคน 8 Gen 3 นะครับ แล้วก็ร้านนี้อีกร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยจะมีข้อดีก็คือคนขายเนี่ยสามารถนำเครื่องไปเคลมได้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีการรับประกัน 1 ปีนะครับ แล้วก็ครอบคลุมจอแตกอีก 1 ปีนะครับก็คือมีการรับประกันจอแตกด้วยนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากได้เนี่ย ถ้าใครแบบชอบทำมือถือตกบ่อยๆนะครับ ก็แนะนำเป็นอันนี้แทนนะครับ ก็ลองกดโค้ดดูปุ๊บ นี่ 13940 นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะครับ ส่วน Lazada เนี่ยกดเข้าไปนะครับ มันก็ยังลดแบบยังลดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือให้กดเข้าตามที่ผมวงเล็บไว้นะครับ เผื่อใครสะดวกแอปไหนนะครับ ก็ไปแอปนั้นได้เลยนะ แล้วก็ตัวต่อไปครับ Z9 Turbo นะ ตัวนี้แรงๆเลยนะครับ Snapdragon 8S Gen 3 นะครับ แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์นะ ตัวนี้เน้นเกมสุดๆเลยนะครับ ปรับกลางปรับสูงได้เช่นกันนะ ตัวนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ ตัวนี้ลดอยู่ที่ Lazada นะ 9,651 บาทนะ กดเข้าไปดูสิ เนี่ย บางทีก็ถูกกว่านะครับ 9,300 เนี่ยครับ สามารถกดได้เลยนะ ตัวต่อไปครับ iQOO 12 นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าลดโคตรเยอะนะทุกคน ตัวนี้ลดที่ Lazada นะครับ อันนี้คือหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ iQOO 12 เนี่ยเริ่มลดราคามาตั้งแต่ช่วงวันที่ 8 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมดสต็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ iQOO 13 กำลังเข้าไทยนะ 17,490 บาทนะครับ ตัวต่อไปครับ POCO X6 Pro นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะ ยังไม่ได้ลงคลิปรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปรีวิวให้นะทุกคน POCO X6 Pro นะครับ ตัวนี้คุ้มๆเลยนะครับ มันคือ Xiaomi 14T ที่ตัดกล้องออกนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็คือใครไม่อยากได้กล้องเนี่ย ก็มาเอาตัว POCO นะครับ ใครอยากเน้นเกมมาเอาตัวนี้ ดูครับ ราคาเนี่ยเหลืออยู่ 7,999 บาทนะครับ ที่ Lazada และ Shopee อ่ะผมเข้า Lazada นี่เหลืออยู่ 8,300 นะครับ บางทีเนี่ยราคามันก็จะมีขยับบ้างนะครับ สวิงบ้างนะ ตามเวลา flash sale นะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่ช่วงนี้นะ ไปดูที่ Shopee บ้าง ปึ๊บ นี่ครับ ดูที่ Shopee นะ นี่ 8,600 นะครับ เนี่ยมันจะมีช่วงเวลา flash sale บอกนะครับ เพื่อนๆลองเข้ามาดูตามเวลา flash sale ตามนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ POCO F6 นะ ผมมีในร่าง Redmi Turbo 3 แทนนะครับ ก็คือ F6 ผมเนี่ยขายไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย POCO F6 นะครับ ถ้ากดที่ Lazada ได้ 9,790 บาท แต่เมื่อคืนเนี่ยผมเห็นอยู่ประมาณ 9,100 นะ เอาอันนี้เป็นตัวแรม 12 นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวแรม 8 นะครับ แรม 8 หมดแล้วเหรอ นี่ครับ หมดแล้วนะ หมดเร็วมาก อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเติมหรือเปล่านะครับ ลองดูที่ Shopee ดูฟึบ ที่ Shopee เหลืออยู่ 9,400 นะครับทุกคน ลองกดดูนะ เนี่ย เนี่ยมันเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ 33 เครื่องนะทุกคน กดโค้ดก็ได้ประมาณ 9,500 ดูดิ คุ้มมากนะครับ ราคาดีด้วยนะสำหรับ POCO F6 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ iQOO Z9x นะ นี่สีดำตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือเป็นรุ่นเล่นเกมค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Nubia ตัวนี้เนี่ยคือสูสีกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะแรงกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ใกล้กันมากๆนะครับ มาดูราคานะครับ Z9x นะ อันนี้ผมวงเล็บไว้ Lazada เข้าไปดูซิ5,500นะครับ ขายไปแล้ว 46 นะครับ แล้วก็ Shopee เนี่ยอยู่ประมาณ 6,000 นะครับ อันนี้แนะนำให้ซื้อที่วงเล็บไปเลยนะครับ ตัวต่อไปครับ Nubia Neo 2 5G นะ ตัวนี้เน้นเกมนะครับ มีปุ่ม LR มาให้นะครับ เป็น CPU จาก Unisoc T820 นะครับ มี Bypass Charge มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ 5,400 นะครับ Lazada ตรงเป๊ะตามนี้เลย ต่อไปครับ Redmagic 9S Pro นะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยจับนะ เคยจับแต่ตัว 9 Pro นะครับ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ อันนี้ลดราคาที่ Lazada นะ 24,000 กว่าบาทนะครับ ลดมาเยอะด้วย เข้าไปดู เหลือ 23,000 แล้วนะครับ ก็ราคาเนี่ยก็อาจจะมีการแบบบวกลบกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Rog Phone 8 Pro นะครับ ตัวนี้ถ่ายรูปได้ดีมากๆนะ เข้าไปดูฟึบเป็น gaming phone ที่ดีเลย 29,563 บาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับ iQOO Neo 9 นะครับ Snapdragon 8 Gen 2 นะ เป็นตัวแรกของ iQOO ที่ผมได้เคยรีวิวไปเลยนะครับ ที่ Lazada ก็เหลืออยู่ 11,400 กว่าบาท เข้ามาดู ตรงเป๊ะ ร้านใน Shopee เนี่ยก็ลดแบบใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็สะดวกแอปไหนไปกดแอปนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ลิงก์ด้านล่างเป็นลิงก์เก็บโค้ดนะครับเนี่ยใครอยากเก็บก็กดเข้าไปเก็บได้เลยนะจะได้ไม่ต้องเข้าไปหานะครับนี่กดวาร์ปเข้าไปได้เลยนะครับ หลักๆเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอามาประกอบคลิปเฉยๆนะ บางรุ่นที่ไม่ได้มีในการลดราคาเนี่ยก็เอามาวางไว้เฉยๆนะครับ แต่จริงๆมันก็ลดนะครับ ตัวนี้คือ Xiaomi 14T นะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 13,000 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Redmi 13C 5G นะครับ เป็นตัว RAM 4 นะ หาค่อนข้างยากนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 3,700 นะครับ ได้ตัว 5G ได้รอมเป็น UFS ด้วยนะครับ โหดเลยแหละนะ น่าจะเป็น 5G ที่งบต่ำที่สุดแล้วนะครับประมาณนี้นะทุกคน คลิปรีวิวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำออกมาให้แน่นอนนะครับสำหรับรุ่นที่กองกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากสั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ